ข้างหลังผมครับเป็นเขาเรียกเป็นโปรเจกต์แคมเปญของใหม่ครับก็คืออ่า จี พี เอ็กซ์ Power Girl ครับก็คือผู้หญิง lady เลย และข้างหลังนี่จะเป็นยางแบรนด์ใหม่ครับจากไต้หวันครับ Helios ครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในเขามีอะไรกันใหม่เลยผู้หญิงล้วนๆ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของแบรนด์ครับแบรนด์ยางรถจักรยานยนต์แบรนด์ใหม่สดๆ ร้อนๆ และเข้ามาเป็น support partner ในส่วนของโปรเจกต์ จี พี เอ็กซ์ Power Girl ครับ Helios ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำเลยครับ เพราะว่าข้อมูลนั้นผมไม่แน่นแน่
สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นตัวแทนจาก Helios Thailand นะครับวันนี้มาเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศไต้หวันเนาะเพิ่งออกมาจากเตาสดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็แล้วก็ปีนี้เรามา support ของ Power Girl ของ อาร์ ทู เอ็ม ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าเห็น โลโก้นี้ฝากนึกถึงเราด้วยนะครับ Helios Thailand
ต้องบอกว่าในส่วนของ Helios เนี่ยถ้าต่างประเทศอะถ้าเราดูเนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องของยางรถมีทั้งรถอะไรรถยนต์ยางอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ยางมอเตอร์ไซค์ยางรถจักรยาน
ใช่ครับ
มีหมดเลยครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจผมถึงบอกว่าในส่วนของทางเลือกของยางเนี่ย ปัจจุบันนี้เข้ามาเยอะมากแต่ในส่วนที่ใครที่จะกล้าเข้ามาในวงการมอเตอร์สปอร์ตนั้นต้องมั่นใจแน่ว่า compound ต้องดี
ใช่ครับ
ยางต้องมีคุณภาพไม่งั้นลงแดดร้อนขนาดนี้มันต้องมีปัญหากับนักแข่งแต่ Helios ไม่มีเพราะถ้ามีไม่สามารถมาเป็น support race ของ Power Girl จี พี เอ็กซ์ ได้เลยครับของเขาดีจริงๆนี่เป็นไงผมเชียร์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปดู จี พี เอ็กซ์ Power Girl เขาบอก Lady ด้วย
Só ter jogo de cintura e samba. Se a partida é dura de desempatar, vai pra cima, não dá mole pra ganhar. Nos
เอาละครับ Exclusive สุดๆครับผมยืนคู่กับผู้บริหารยาง Helios ครับซึ่งเป็น partner circuit ในโครงการโปรเจกต์ จี พี เอ็กซ์ Power Girl ครับซึ่งโครงการนี้เป็นผมพูดไม่ได้เลยเพราะข้อมูลไม่แน่นอาจจะต้องเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งสองท่านครับคุณไกรทศวงศ์สวรรค์ครับผู้ที่เริ่มโครงการ จี พี เอ็กซ์ Power Girl และคุณผมขออนุญาตเรียกพี่คุณจิมมี่ครับในส่วนของทางทีมงาน จี พี เอ็กซ์ เชิญครับเชิญนี่เลยครับนี่ผมตัดกล้องให้ด้วยยืนนี่เลยครับอ่าขอให้คุณไกรทศอ่าริเริ่มในส่วนของโครงการโปรเจกต์นี้ครับ
อาร์ ทู เอ็ม Power Girls นะครับ จริงๆ เราอยู่กับคู่กับการแข่งขัน อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike มามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดมาเนี่ยนะครับ เราก็เปิดโครงการใหม่ เพราะว่าเมื่อทางสมาพันธ์รถจักรยานยนต์นานาชาติหรือ เอฟ เอ็ม เนี่ยเขามีโครงการเรื่องของ เอฟ เอ็ม Women นะครับ in Motorcycling นะครับ และเราก็มีสุภาพสตรีของผู้บริหารของสมาคมนะครับ ที่อยู่ในเป็นกรรมาธิการของ เอฟ เอ็ม Women ด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็เลยทำ roadmap ตามที่ เอฟ เอ็ม ตั้งไว้ ก็คือมีโครงการเรื่องของ อาร์ ทู เอ็ม Power Girls
ครับผมก็ ทาง จี พี เอ็กซ์ เองก็ปีนี้ก็ได้เข้าร่วมกับกิจกรรมของสมาสมาคม ที่ผ่านมาในหลายปีเนี่ยทาง จี พี เอ็กซ์ เองก็ได้เข้าร่วมกับทางพี่แท่นนะครับจากโครงการของ จี พี เอ็กซ์ Junior Club นะครับแล้วก็ปีนี้เป็นโครงการใหม่นะครับที่เปิดทางให้กับนักแข่งผู้หญิงนะครับ มีแต่ผู้หญิงนั้นเลยนะครับในรุ่นของ เอ่อในรุ่นของ R ทู เอ็ม จี พี เอ็กซ์ Power Girl นะครับก็ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ฝีไม้ลายมือของน้องๆผู้หญิงที่เป็นนักแข่งนะครับ ที่ครั้งนี้ไม่ต้องไปไฟกับผู้ชายแล้วนะครับ ก็เป็นเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว
เมื่อสักครู่เห็นแล้วรถแข่ง
ครับผม
นี่คือรถที่เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน เพราะว่าเรามีอยู่ในโครงการถึง ยี่สิบ คันด้วยกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทาง จี พี เอ็กซ์ เองก็ได้สนับสนุนกับทางพี่แท่นนะครับกับทางสมาพันธ์นะครับ โดยการให้รถ ตัว จี พี เอ็กซ์ จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับในการแข่งขันและเป็นรถกลาง
ใช่
นะครับ เพราะว่าเราต้องการความยุติธรรมสำหรับทุกๆคนนะครับ ในโครงการในปีนี้นะครับจะเป็นรายการ R ทู เอ็ม จี พี เอ็กซ์ Power Girl นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในไทยที่เรามีรถกลางให้
ใช่
แล้วก็ในในสนามต่อไปและปีต่อๆไปอีกด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่แท่นนะครับ ที่ให้เราได้มีโอกาสนะครับ ได้ ให้ทุกคนได้จับต้องเจ้า จี พี เอ็กซ์ ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย
ครับต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ ด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราสำคัญเนี่ยนะครับการแข่งขันในนอกจากว่าต้องบอกนะว่าเข้าถึงได้ง่ายสุภาพสตรีเข้ามาแข่ง
อ่า อืม
ค่าสมัคร สองพันห้าร้อย บาท
สองพันห้าร้อย
เป็นรุ่นชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย
โอ้โห
มีเงินรางวัลให้ด้วย
โอ
นะครับหลักหมื่นเลยนะนะครับแล้วเสร็จแล้วยังไงต่อคัดตัวนะครับเพื่อเป็นไปแข่งเป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้ด้วยถูกไหมครับที่สำคัญในเดือนกันยายนนี้ทางจะมีมาแข่งแล้วเจ็ดประเทศที่จะมาแข่งประเทศไทยเพราะประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ
้ อ่าใช่ครับ ครับผม
นะครับ FIMasia ครับ of Thailand นะ
อ่า
ก็จะเห็นนะครับจะมีสาวจากจีน
อ่า
สาวไต้หวันสาวญี่ปุ่นนะสาวอินเดียสาวศรีลังกาสาวเนปาลแล้วเดี๋ยวจะมีตามอีกหลายประเทศด้วยกันกว่าสิบประเทศสาวๆจะมาที่นี่รวมทั้งประเทศไทย
โอ้ อืม โห ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับ แล้วก็ ใครเองที่เป็นผู้หญิง เป็นนักแข่งผู้หญิงครับ ขอเรียนเชิญเลย เพียงแค่คุณ เดินเข้ามาสมัครจ่ายตังค์ปุ๊บ เรามีรถให้นะครับ ก็พร้อมที่จะลงแข่งขันได้เลยทันที
ใช่
ง่ายมาก
ง่ายมากนะครับนะครับมาแล้วที่สำคัญอยากจะรู้ข้อมูลตามมาล่างเข้าไปที่เพจเราทีมหรือมาที่ร้านกาแฟพาริโซที่สนามแข่งรถไทยแลนด์สกิตนครชัยศรีสีสีสี
Vai ser feliz.
Welcome to Thailand. So what is actually uh, uh, the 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 Thai is from Taiwan, right?
Thank you. Oh yes, this is a Taiwan brand. Yes, and uh, I feel appreciate R two M Boss give me uh, this opportunity to let the Power Girl can experience our tire and feel very thank you.
Thank you. แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราเมื่อการคัดตัวนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งในรายการ FIMasia Cup of Racing แล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปแข่งที่ไต้หวันด้วย And we also that this year we have another round in in Taiwan for the Asia Circuit Cup, right?
Oh yes, uh, uh, I think uh, you mean in Libao, Libao Circuit, uh, is A C C R, right?
Yeah. Yep.
Uh, if rider go to Taiwan, I will take take take, take care of them.
คราวนี้นะครับ นักแข่งตัวแทนทีมชาติของเราที่ไปแข่งในรายการเอเชียคัพที่ไต้หวันนะครับ จะได้ไปชมนะครับ เขาเรียกว่าประเทศต้นกำเนิดยาง Helios ด้วย Can take to the factory?
Yes, yes.
อ่าจะพาไปชมโรงงาน Helios ที่ไต้หวันด้วยนะครับท่านอย่างนี้เดี๋ยวนะครับ เราอยากจะรู้อะไรกันดีๆนะครับ ติดตามโครงการ R two M Power Girls ได้เลยนะครับ กับการแข่งขัน G P X ครับครับผม
Welcome to Taiwan.
Welcome and thank you, Helios.
Thank you, thank you, thank you, boss.
ขอบคุณครับ
Vai ser feliz.